พี่น้อง ยายบลพามาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งของหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้านที่มีคลองน้ำเด้พี่น้อง นี่ถ้าเวลาหิมะมันลงแล้วหิมะเบิดนี่ มันจะแปนมากเลยพี่น้อง มันจะแปน แล้วก็จะมีต้นของ ต้นว่าหยังนะ เนี่ย ผักชีล้อมเนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นต้นของผักชีล้อมเนี่ย เกิดเป็นพืชแล้วก็เป็นป่าเลยเด้แถวนี่ อันนี้มันตายแล้ว มันตายแล้วพี่น้อง ผักชีล้อม จักหน่อยหิมะลง พอเบิดหิมะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นลานหลังบ้านนะคะพี่น้อง หลังบ้านของพ่อใหญ่ มันคลองน้ำดูไหลเอื้อยๆ ไปพู้นพี่น้อง ใสเย็นมาก อันนั้นก็จะเป็นอีกบ้านอีกของเพิ่นหลังหนึ่งนั่น ที่บ้านติดกันกับของพ่อใหญ่นะพี่น้อง ไหลไปพู้นลงไปบนน้ำตกพู้นล่ะ บนน้ำตกที่ยายบลไปถ่าย พากันไปถ่ายกับไอ้สายพิณ เป็นตามีเห็ดเด้พี่น้องนี่ คันหาดีๆ ก็สิมีอยู่เห็ด อยู่ตำใจภูนี่ คันหาดีๆ ก็จะมีนะคะ เห็ดไอ้หยังก็ เห็ดคาตาเกะแหม เห็ดดำ เห็ดหวานแหมพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นเห็ดหวานแหม คันหาเลาะเบิ่งดีๆ ก็สิมีอยู่ เพราะว่ามันอยู่ใต้ มันอยู่นำป่าอันนี้แหละเนี่ย ป่าเขาเอิ้นตำแยฝรั่งน่ะพี่น้องเนี่ย เขาเอิ้นตำแยฝรั่ง ถืกคนนี่มันตอดเฮานี่ ห้วย คันเดียดเดียดพุ้นเด้นี่พี่น้อง ฮอยหมู ฮอยหมู ฮอยหยังก็ลงมา ยายบลบ่กล้าเลาะไปไกลดอก ย้านไปผ่านป่าบักเห็บอีกพี่น้อง ไปแต่บ่อนใดมันเป็นแปนนี่ล่ะ ไปผ่านป่าบักเห็บละแย่เลยเด้ นี่พี่น้อง เป็นตามีเห็ดตั๊ว หาเบิ่งดีๆ ก็สิมีอยู่เห็ดอะ เห็ดคาตาเกะ คาตาแล่น คาตาหยังเพิ่นน่ะนะ นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งใบไม้ก็เปลี่ยนสี อันที่เป็นเปลี่ยนสีนี่บ่แม่นต้นอีหยังเด้นี่ เป็นต้นของอีหยังก็ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่เด้พี่น้องนี่ ใบของเขาจะเป็นแบบนี้ล่ะ แล้วเขาเปลี่ยนสี ถ้าเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีไปโลน จักหน่อยเขาก็โลน โลนลงเบิดแล้วก็เดี๋ยวก็ หิมะลง เบิดหิมะเขาก็ป่งใบป่งดอกขึ้นมาใหม่ เป็นหน่วยอีก พี่น้อง ฮอยหมูลงมาแปนเออเติดเลย ฮอยหมูลงมาจนว่าเป็นทาง นี่แหละมันลงมาแล้วมันไปยองสวนพ่อใหญ่รู้นี่ เนี่ยเห็นบ่ คันยามนั้นมันแปนดีดีเด้นี่ ยามหิมะเบิดใหม่ๆ นี่ ดอกเดซี่นี่ขาวโพลน คือจั่งยายบลถ่ายให้เบิ่งอยู่ในคลิปอันที่ยายบลมาเที่ยวแรกๆ แหมพี่น้อง หั่นละ งาม ดอกเดซี่นี่ขาวไปนำภูเขานี่ขาวไปเบิดเอาโลด ไปย่างกลับคืน มันหนาวพี่น้อง มันหนาว 11 องศาเด้นี่ ช่วงบ่าย 3 โมงนี่ โอ้ย บ่ได้เอาอันนั้นมาตัดเอาใบอันนี้ไปให้ลีโน่ อ๋อ ดอกหนาวพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ต้นนี้ก็เหลือง หน้านี่มันเหลืองไปเบิดแล้วพี่น้อง ทั้งเหลืองทั้งแดงล่ะ เบิ่งเขาปลิวลงมาปันทอง พ่อใหญ่ก็ผ่าฟืนบ่แล้ว ไปตะลิโตนซาด เข้าบ้านพี่น้องไป ต้นไม้ต้นไหลมีเนี่ยเต้ เป็นสีทองสีแดงไปเบิดล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็จอดรถถิ่มไว้นี่ เพราะว่าเราเอารถนักเรียนใช้ทำงานเนาะพี่น้อง มีแต่รถนักเรียน โอ้ย หนาวลมวอยวอย ลมเย็นวอยวอยพี่น้องเอ้ย นำป่าจังซี่นะ หาลางบ่อนก็มีเห็ดอันนั้นเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดอีหยังก่อ เห็ดถั่วน่ะแหม เออ เห็ดถั่วน่ะ เห็ดถั่ว ดอกขาวๆ นำป่าเขาเจ้าเกี่ยวอันนั้นออกแล้วสิมันเกิดนำป่าหญ้า โอ้ย ยายบลบ่เอาแล้วพี่น้องเอ้ย หนาว ลงมาแต่ละคราวก็ยังหนาว สวนผักสวนมีก็ โอ้ย จักผู้ใดสิมากินให้ดอกพี่น้องเอ้ย กำลังห่อกำลังหยังแล้วผักก็ได้ มีผู้ใดสิมากินให้ดอก เก็บให้กระต่าย พ่อใหญ่ก็ได้ ยายบลบ่อยู่แล้วก็เก็บให้กระต่าย เบิ่งใบนี่มันโลนเปียงพุ่นน่ะ เต็มสนามหญ้าเลยพี่น้อง ใบอันนี้โลนแล้ว หมากอันนี้สุก มันแดงงาม มันกระดอกกระแดแท้ แดงงามกระดอกกระแด แต่บักแอปเปิ้ล นกกระจอกกิน กันเอาสันกระโลนปุกปิกปุกปิกลง หน่วยนี่หน่วยงาม ถือก็เก็บเอาก่อนพี่น้อง โอ้ย มันโลนน่ะมันแซ่บ เอาสันโลนมันแซ่บ โอ้ย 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 เอ้า ตอนนี้เฮ็ดหยังเลยโลนเหรอหน่วยนี่ ป๊าด หน่วยใหญ่งามแต่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเหง้านี่ ดกงามคักเนาะ นะ ขึ้นบ้านก่อนพี่น้อง หนาว รถนี่ก็สิเก็บแล้ว พ่อใหญ่ลาวสิเก็บขึ้นแล้ว โอ้ย เลยต้นดอกไม้งอกกันแล้ว เอ้ย บ่น่ะสิลงมาขุดเอาไว้มื้อใดก็บ่ทันได้มาขุดอยู่ ดอกเบญจมาศสีนี่แม่งามคักพี่น้องนี่แม่ เงาะกำลังสิบาน ไปแล้วล่ะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เบิดแล้ว เบิดแล้ว ดอกไม้ดอกไหล สิมาขุดเอาอันหัวอันดักเล่ไปไว้ มันได้เห็ดเกิดฮอดนำหน้าบ้านตั๊ว เห็ดเขาเอิ้นเห็ด นี่เขาเอิ้นเห็ดน้ำผึ้ง เอิ้นเห็ดน้ำผึ้ง มันจะเกิดนำกอหญ้ากอยู บ้านเฮาเอิ้นเห็ดกอหญ้า เกิดไปทั่วแล้วพี่น้อง ผู้กินก็กิน เฮาบ่กินเฮาก็บ่เอา พ่อใหญ่ก็สิได้เก็บรถเก็บลาขึ้น โอ้ย ลมแฮงพี่น้อง หนาวหนาว แม่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ มันก็งามเด้นี่ งาม เหลี่ยมยบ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  เป็นสีส้ม สีเงิน สีทองเนาะ สีแดงเนาะ ไปล่ะ ขึ้นบ้านไป มิมี่ คำ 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 มา มาเร็วๆ ของบ่อยู่เด้มื้อนี้ ดอกอันนี้ก็งามนี่พี่น้อง ดอกหญ้า บานบ่เลิกบ่แล้วดอกนี่ Come on, come on, come, come, come. นอนเจียกแดดรอเฮาอยู่หั่นละ พี่น้อง ไปย่างรอข้างล่าง พอได้ออกกำลังจักหน่อย เอาขยะไปถิ่มใส่อันถังอันขยะอันปุ๋ยหมักพ่อใหญ่หั่นแหน่ ไปเก็บหมากแอปเปิ้ล เก็บผักใส่กระต่ายนำแหน่ ย่างไปหลังบ้าน ข้าวบ่ทันกินอยู่เด้อ กินแต่มื้อเช้านี่เด้อข้าวอะ ข้าวกับปลาทอดอะ แดดมาก็ออก ยายบลบ่ได้ลงข้างล่าง 3 มื้อพี่น้อง 3 มื้อบ่ลงเลย นั่งเบิ่งแต่อยู่ในบ้านนี่ล่ะ เอาม่านขึ้นจากหน้าต่าง เบิ่งลอดท่งออกไปพุ้น ตีนภูพุ้น ใบไม้สีแดงสีเหลือง สีส้มสีแดงสีเหลือง งาม มันหนาว ลมกะแฮง 6 องศา 7 องศา บ่ายมา 10 องศานี่ 11 องศานี่พี่น้อง บ่าย 3 โมง 11 องศา ช่วงแดด ช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 นี่สิแดดแฮงของประเทศเพิ่นน่ะ แต่ปานนั้นก็หนาวว่าซั่น ลมแฮงโพด ลงไปคราวเดียวขนหัวลุกยาบยาบ เริ่มคัดจมูกคัดดังขึ้นมาโลดพี่น้อง ปวดหัวตุบๆ โลด ฟ้าวขึ้นมา ใส่หมวกใส่เสื้อสามชั้นพุ้นเด้ ลงไปบ่แม่นว่าถุงเท้าก็ใส่ หมวกก็ใส่ เสื้อก็ใส่สองสามชั้นพุ้นเด้ บ่แม่นไปคนโลนแบบนี้เด้ ปานนั้นก็หนาว ปานนั้นก็นั่งกินช็อกโกแลตพี่น้อง พ่อใหญ่ซื้อช็อกโกแลตมาไว้ให้เป็นหอบ เบิ่งดูคือเด็กน้อยนี่ ของขบเคี้ยว เฮาอยู่ซื่อๆ ก็หาแนวให้เฮากิน เป็นนม เป็นช็อกโกแลต เป็นกระจอกกระแจกของขบเคี้ยวแล้วล่ะ ฝรั่งเนาะ เวลานอนเบิ่งทีวี นอนเบิ่งหยังสิ เขาเจ้าก็บ่นอนซื่อๆ เด้ นอนกินช็อกโกแลต กินขนม กินของขบเคี้ยวไปนำ แล้วผมก็กินนิดหน่อย กินหลายบ่ได้ ติดอันนั้น น้ำฮ้อนพี่น้อง นี่เพิ่นกินน้ำฮ้อนเอา แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวมากินข้าวนำดอกมื้อนี้ จังได๋ยายบลก็สิหาอาบน้ำอาบในพี่น้อง สระหงสระหัว